โอ้ส่นาสาอีตดูเด้ว่าได้อายุัยุนยามเกลอินยที่ตัวพเดสัลัน้ออเมสปลัฉันน้อยจะบูกูส่งพร่องไอท้องไอเสียเว้เลยเกยพื่อสิลซเนสัลัน้อเกยท้องตาเล่ล่ทองหนึ่งชีพัอนเฉพาะน้องกีกูในอีกแควเลยลดสมุปการแน่ละแก่น่จะพูดสารน้องยาวสองชีควได้สิลไซเนเอาไเอกยพ่อน้องกูส่สงพร่องไอทองไอยาบูเน่ไอเอวงน้องเอาไว้เซวิตาเพยอยาบูน่เวลาเว้เพย เออพี่เนยยพี่เราเวเอยบัอเาเวเยจะบัอาคาอยู่น้องกูสองพระอยยาบัอัยาเนงกินลองแค่เยซี่ถนนใจบัน้ำมาบัมาทอพรงยาหัวพยอหลบาอ่อนจหลบลาพี่ป็นสูนอะพี่น้อยย้อนหน่วยชิดลินไหนยาบุเนี่ยหลบปเนาพี่ก็เปน้องสูเนาะพี่เด่นเนาะเสยได้พูดลยพอดีอมัเกู่ยวนี่พอเกี่ยวยเนาะพอดาวดาวดาวลกเกพงคุณละท้าวอเวซี่เนียูสองพรดูเพออเลลี่จคูลโคสิใสเน เอ็งโคชื่นลสลับน้กกูตัพลนอควายดัลสลับผาดูผนซิลส์เนเกเสยชาเดงพู้หญงกูลบงซิลส์เนเกเสยชาเดววดานอกูพลน้ออยอาเอาเวสิทันมันนี่อา่ารนาอหนึ่งนายี่เดอโอ้ยาซิลสเนี่ยนอโลเนกับพี่ทีดยวูเดมบาสุนอยากกหลบดันลเนาะสกอบาควาดไซ